Oh, yeah. Wait, we don't have to start the day yet. I just wanna stay, even if we run late. This morning, let's take off some time.
น่ากินมากเลย
ปุกปิกมากเลย
What's the rush? Who's calling? Who's calling?
พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วเราออกเดินทางกันเลย เดี๋ยวเจอกันที่พัทยานะคะ ตอนนี้เราอยู่หน้าโรงแรมแล้วนะคะ ถึงแล้วนะคะ Grande Centre Point Pattaya บริเวณที่เราเห็นนี้ก็จะเป็นทางเข้าของโรงแรมนะคะ ส่วนโรงแรมนะหาง่ายมากเลยนะคะ เขาเชื่อมโรงแรมติดกับห้าง Terminal 21 นะคะ ข้างหน้าจะเป็นรูปเครื่องบินนะคะ ห้างก็จะอยู่ด้านล่างนะคะ ส่วนโรงแรมนั้นจะอยู่ด้านบนนะคะ ข้อดีของโรงแรมนี้นะคะ คือสะดวกสบายนะคะ เราสามารถมาเดินช้อปปิ้งในห้างนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันนะคะ ไปเช็คอินกันก่อนนะคะ คือช่องนี้นะคะที่เราจะเข้าไปคือเกต2นี้นะคะ เป็นจุดเช็คอิน มันจะอยู่ข้างล่างของห้างนะคะ มันจะอยู่เป็นโซนเลยนะคะ เดี๋ยวเข้าไปกันเลยค่ะ ข้างล่างที่เห็นนี้เป็นจุดที่เช็คอินนะคะ เดี๋ยวช่วงระหว่างที่รอเช็คอินนะคะ เราก็จะพาเพื่อนๆเดินชมบรรยากาศข้างล่างไปก่อนนะคะ
And if we want a sun ray, you know we can pull it from the window pane. We can save our energy for harder days. Stay a minute or just wait until Monday.
เชิญค่ะ ว้าว สวยจังเลย ว้าว บริเวณในห้องนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ โทนสีขาว นะคะ พื้นๆนะคะ เขาไม่มีโซฟาให้นะ แต่ว่าเขาจะมีเก้าอี้ไว้นั่งข้างนอกนะคะ ชมวิวด้านนอกนะคะ หนึ่งชุด
ว้าวมีไฟด้วย
ไฟนี้เรามองยังไม่เห็นนะคะ มันจะเป็นกลุ่มดาวนะคะ ต้องดูตอนกลางคืนนะคะ แล้วก็จะมีเตียงเสริมให้ทุกห้องเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูห้องเด็กๆกันนะคะ เปลี่ยนเสื้อผ้ากันเลย หัวทิ่ม
มีเกม
เป็นไงเด็กๆชอบไหมห้องนี้ชอบไหม
อุ้ยไปดูสระว่ายน้ำก่อน ว้าวอุ้ยชอบค่ะ อุ้ย
อากาศสุดยอดเลย เดี๋ยวเราก็จะลงไปเล่นน้ำตอนสักบ่าย3 โมงนะเด็กๆ3 โมงให้แดดมันอ่อนๆก่อน
ลุกด้วยอ่ะ
นี่
ลุกเยอะจะได้เล่นเมื่อไหร่
3 โมง3 โมง
โอ้3 โมง
อ้าวโอเคถ้างั้นลงไปเลย
เปลี่ยนชุด ไม่มี
ว้าว เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างไป เล่นน้ำกันนะเด็กๆ เด็กๆชอบใจมาก บรรยากาศสุดยอด ห้องที่เราอยู่จะมองเห็นวิวสวนน้ำด้วยนะคะ ข้างล่างสวยงามนะคะ เห็นวิวพัทยารอบๆนะคะ อยู่ตรงนู้นมองไปไกลอีกนิดนึงนะคะจะเป็นทะเลนะคะ วิวสวยนะคะ ถ้าอยู่อีกฝั่งหนึ่งจะมองไม่เห็นเลยนะคะ เขาจะมีน้ำแข็งไว้ให้นะคะ อันนี้ฟรีนะคะ ไม่เสียตังค์นะคะ ตักได้เลยนะคะ แล้วก็ส่วน ตู้เครื่องดื่มนะคะ ถัดมานะคะ ก็จะมีตู้เครื่องดื่มอันนี้เสียตังค์นะคะ อ้าวรีบมาแล้วรีบๆลงไปเลย
Oh, yeah.
จุดนี้เป็นจุดที่มารับผ้าเช็ดตัวนะคะ เราก็บอกห้องเขานะคะว่ามีกี่ห้องก็รับผ้าเช็ดตัวไปเลยนะคะ ไปเลยเด็กๆ รับตรงไหนก็ได้ค่ะ
Oh, yeah. Wait, long night, the week was. Oh, yeah. Wait, we don't have to start the day yet. I just wanna stay, even if we run late. This morning, let's take our time. Everybody needs a break, right? Sometimes I wait for just an hour more.
มีสไลเดอร์ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ซ้ายขวานะคะ เด็กๆชอบ
Oh no! Sleeping on a Sunday. The morning can put the day on hold. And if you want a sunray, You know we can pull it from the window pane. We can save our energy for harder days. Stay a minute or just wait until Monday. Can we just stay in bed and watch the world go by? Go on by and take your time. The world can wait for an hour of yours we can afford. Lying in bed and locking the door. What's one morning laying up? It's sleeping on a Sunday. When
ก็จะมีเคาน์เตอร์บาร์นะคะ แล้วก็สามารถสั่งเครื่องดื่มมาทานได้เลยนะคะ
Sunday, you know we can pull it from the window pane. We could save our energy for harder days.
ไปไหนกันเด็กๆ ไปเล่นสไลเดอร์กันแล้ว ลงไปแล้ว2คน เหลือน้องก้าวคนเดียว เดี๋ยวน้องก้าวตามมา อ้าว มาแล้ว ไป ก็สนุกเขาละเด็กๆชอบ
Stay a minute or just wait until Monday. Can we just stay in bed and watch the world turn?
ส่วนสระว่ายน้ำด้านนี้จะเป็นของผู้ใหญ่นะ จะลึกนะ แต่ว่าถ้ามีเด็กๆก็ต้องมีชูชีพนะคะ แล้วก็มีผู้ใหญ่คอยดูแลนะคะ
Sunday, when nobody's waiting on a call. And if we want a sun ray, you know we can pull it from the window pane. We could save our energy for harder days. Stay a minute or just wait until Monday. Can we just stay in bed and watch the world go? Oh, yeah. Wait, we don't have to start the day yet. I just wanna stay, even if we run late. This morning, let's take our time. Everybody needs a break, right? Sometimes I wait for just an hour more. What's the rush? Who's calling? Who's calling? I won't ask for
เก้าเก้า เก้า วิ่งวิ่ง วิ่งหนีพี่แอน หนึ่งสองเริ่ม เอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละหนึ่งสองสาม
เฟสโดนยาม เฟสโดนยาม
ตอนนี้ bubble foam ของเราเริ่มสวยงามขึ้นเรื่อยๆนะครับ ขอให้คุณน้องคุณหนูสนุกไปด้วยกัน
งานปาร์ตี้โฟมเริ่มแล้วนะคะเด็กๆ
โอ้ สำหรับคุณน้องคุณหนูที่ยังแดนอยู่นะครับรับรางวัลต่อนะครับรับรางวัลต่อ โยโย โยโยโย สำหรับวันนี้ครับเรามีนัดกันนะครับสำหรับ FC ไปด้วยนะครับเรือนแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ มีรางวัลใหญ่ๆมอบให้คุณน้องคุณหนูด้วย สำหรับแชมเปี้ยนวันนี้นะครับ เรามีนัดกันนะครับเวลา 16:50 น.นะครับวันนี้เรามีเต้นในน้ำด้วยนะจ๊ะ ตอนนี้ขอให้คุณน้องคุณหนูเล่น bubble foam อย่างสนุกสนานก่อนนะครับ เยี่ยมไปเยี่ยมไป ยังแจกอยู่นะจ๊ะยังแจกอยู่มันสุดนะตอนนี้นะครับผมโยโย่อ่ะ เอามันมานะเอามันมานะ โอ้โอ้โอ้ จะตกเป็นของใครนะโอ้โอ้โย โย อ้าวเดี๋ยวนะครับเดี๋ยว เต้นได้มันนะครับเดี๋ยวเต้นได้มันให้เพื่อนก่อนนะครับ เสื้อสีฟ้านะครับ มาเดินเข้ามาครับรับรางวัล เก่งมากครับมา สำหรับคุณน้องคุณหนูที่เต้นอยู่นะครับ เล่น bubble foam ไปด้วยเต้นไปด้วยนะครับ ปาร์ตี้โฟมครับปาร์ตี้โฟม เก่งมากเก่ง เอาเร็วๆนะ อีกด้านหนึ่ง รับถึงแขน สี่สามสองดึงแขนดึงแห้งดึง ครับครับดีวัดดีวัด โอเค ยับขาค่ะเก่งมากตบมือให้ตัวเองหน่อย เราจะ cool down ลงนะจ๊ะเตรียมตัวขอให้คุณน้องคุณหนูชูแขนขึ้นมาสองข้าง โอเคเตรียมตัวค่ะ วันนี้เราได้รับรางวัลทุกท่านเลยนะไม่ต้องกลัวไม่ได้รับรางวัลนะครับผมมา FC พี่ตุ้ยโอ้โหเยอะมากครับยืดหัวเข่าขึ้นมา สุดยอด balancing นะครับฝึกด้วยยืดขามาด้านหน้าค่ะยืดขามาด้านหน้าเก่งมากค่ะเก่งมาก เราจะเอาขาไปด้านหลังกลางปีกพร้อมกัน ค้างไว้ เราจะนับ1 ถึง 100 <laughs> ครับเริ่มจาก10อ่ะ10 20 30 40 50 60 70 80 90 100เก่งมากเก่งมาก สลับข้างได้เลยนะคะ เตรียมตัวโอ้ล้มแล้วล้มแล้วหนึ่งยื่นขามาด้านหน้า สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว บิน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 โอ้ท่านี้สวยงามดี โอเค ฟาดแขนออกทำให้หัวใจเต้นช้าลงนะคะ หลังจากนี้เรารับรางวัลต่อแล้ว แล้วก็เล่น bubble foam ในช่วงครึ่งหลังนะครับขอให้คุณน้องคุณหนูสนุกไปด้วยกันสุดท้ายขอให้คุณน้องคุณหนูตีน้ำแรงๆว้าวมันมากครับผมมันมาก ขอให้คุณน้องคุณหนูนะครับเดินต่อแถวขึ้นมาเลยเก่งมากครับผม รับรางวัลพร้อมสลับปี้นะครับผม เก่งมากทุกท่านเลยนะครับที่ให้ขออนุญาตนะครับเดินเข้ามาเลยครับเดินเข้ามาต่อแถวเลยครับ เดินเข้ามาเลยค่ะเดินเข้ามา ต่อแถวฝั่งนี้นะครับอีกแถวหนึ่งครับสองแถว วัน เดินเข้ามาเลยค่ะเดินเข้ามา สะบัดหางมาเลยค่ะ มาเร็วค่ะมาเร็วเดินเข้ามาค่ะ ต่อแถวรับรางวัลพร้อมสลับปี้นะคะ สำหรับคุณน้องคุณหนูที่ถูกดึงตัวมาแสดงว่าได้เป็นแชมเปี้ยนของวันนี้นะคะ สำหรับคุณน้องคุณหนูที่ไม่ได้เป็นแชมเปี้ยนวันนี้ไม่ต้องเสียใจนะครับ อาทิตย์หน้าเรายังมีอีก2 วันนะครับเราต้องเอาแชมเปี้ยนให้ได้นะครับ
Oh, yeah. All I want is sleeping on a Sunday.
นี่เรากำลังขึ้นไปชมวิวรอบๆกระจกใสนะคะ น่ากลัวนิดนึงนะคะทุกคน วิวสวยนะคะวิวรอบๆเมืองพัทยานะคะ นู่น เลยไปอีกนิดนึงนะคะ เราก็จะเห็นเป็นทะเลนะคะสุดลูกหูลูกตานู่นนะคะ เห็นทะเล วิวสวยงามนะคะ
Morning can put the day on hold. And if we want a sun ray, you know we can pull it from the window pane. We can save our energy for harder days. Stay a minute or just wait until Monday. Can we just stay in bed and watch the world go by? What a long night, the week was dragging by. I deserve a morning for myself and I. Yeah. Proud of my work, I turned it around. I'm burning the fuse.
เพื่อนๆคะจุดนี้เราสามารถมองเห็นเครื่องบินนะคะเครื่องบินที่จอดอยู่หน้าห้างนะคะเหมือนตอนที่เราเข้ามาครั้งแรกนะคะเราก็จะมองเห็นเครื่องบินผ่านกระจกนะคะ
Oh, yeah. Wait, we don't have to start the day yet. Nobody's calling me, so what's the Rush. Who's waiting? Who's waiting? Ask for much. All
อาหารเช้าค่ะ อลังการมาก
นี่อาหารเช้านะคะอันนี้จะเป็นพวกข้าวต้มนะคะ จี้อะไรคะพี่จี้เอาอะไรคะ อันน้ำมาหน่อยค่ะ อะไรคะ อ๋อ ก็จะมีปาตั้งโก
Save our energy for holidays. Stay a minute or just wait and watch the world go by. Go by. Take your time. The world can wait for an hour of yours we can afford. Lying in bed.
ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นขนมปังนะคะ
ฝ่ายนี้ก็จะเป็น พวกสลัดนะคะ นี่สลัด นี่ก็จะเป็นท็อปนะคะ นี่ก็เป็นขนมปัง นี่ก็จะเป็นพวกขาหมูนะคะ นี่ขาหมู นี่เป็นข้าวต้มค่ะ ต้ม นี่ก็จะเป็นปลาท่องโก ปลาท่องโกน้ำเต้าหู้นะคะ นี่นะคะ ตัวนี้ก็ จะเป็นพวกน้ำนะคะ เป็นพวกน้ำ
We want a Sunday. You know we can pull it from the wind.
ที่นั่งนะคะก็จะเป็นแบบนี้ ไปดูมีน้ำอะไรบ้างนะคะ เป็นพวกน้ำส้มนะคะ หลายแบบให้เราเลือกเลยนะคะ โซนนั่งก็จะกว้างขวางนะคะ ข้างนอกสุดลูกหูลูกตาไปเลยนะคะ ด้านนอก ข้างนอกก็มีหรือข้างในก็มีนะคะ อันนี้ โซนด้านนั่ง เข้าไปดูอาหารอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นปาตะโก ปาตะโกนะคะ ก็จะเป็น ผลไม้
Save our energy for holidays. Say you made it or just wait until Monday. Can we just stay in bed and watch the world go?
เอาอะไร เอาอะไรเหรอ เด็กๆเอาอะไรครับ เอาอะไรครับ อ๋อ พี่แอนเอาอะไรคะ น้องก้าวล่ะ ก้าวเอาอะไรครับ ไม่เอาเลยเหรอ ไข่ดาวเยิ้ม คนนี้ก็ไข่ดาวเยิ้ม ไม่ใช่กินอะไรคะน่ะ กินเยอะๆกันนะคะ พี่หันมาหน่อยค่ะ พี่เงยหน้าหน่อยค่ะ กินน้อยมากเลย มันมีเยอะๆตักมาเยอะๆสิครับ ไปเอาอีกนะ
Oh, yeah.
ขาหมูน่ากินมากเลย
I just wanna stay, even if we run late. This morning, let's take our time. Everybody needs a break, right? Sometimes.
อร่อยไหม น่ากินมากเลย
And if we want a sun ray, you know we can pull it from the window pane. We can save our energy for harder days.
Stay a minute or just wait until Monday. Can we just stay in bed and watch the world go by? What a long night, the week was dragging by. I deserve a morning for myself and I. Yeah. Proud of my work, I turned it around. I'm burning the fuse, I don't wanna burn out. Gotta stay mindful, right?
กินเยอะๆ กินเยอะๆ ก้อยไปเอาอาหารอีกเลย ต้องตักกัปตันน่ะกินน้อยไป เถียงกันอยู่นั่นแหละ กินเยอะๆนะครับ นี่ก็จะเป็นกาแฟดำ แก้วนี้ก็จะเป็นลาเต้ อันนี้ เป็นน้ำเต้าหู้งาดำ
Oh, yeah. Wait, we don't have to start the day yet. I just wanna stay, even if we run late. This morning, let's take our time. Everybody needs a break, right? Sometimes I wait for just.
<laughs>
เดี๋ยวเรากำลังจะเดินลงไปที่ห้างนะคะ สะดวกสบายนะคะ ข้อดีของมาพักที่นี่นะคะ กินเที่ยวที่เดียวจบเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปหาขนมหวานไปเดินช้อปปิ้งหาของอร่อยๆทานกันนะคะ
Waiting on a call. And if we want a sun ray, you know we can pull it from the window pane. We could save our energy for harder days. Stay a minute or just wait until Monday. Can we just stay in bed and watch the world turn a Sunday? When nobody's waiting on a call. And if we want a sun ray, you know we can pull it from the window pane. We could save our energy for harder days. Stay a minute or just wait until Monday. Can we just stay in bed and watch the world go? Oh, yeah. Wait, we don't have to start the day yet. I just wanna stay, even if we run late. This morning, let's take our time. Everybody needs a break. What's the rush? Who's calling? Who's calling? I won't ask for much. All I
แวะทานขนมหวานกันร้านนี้เลยค่ะ
from the window pane. We can save our energy for harder days.
แมงโก
Stay a minute or just wait until Monday. Can we just stay in bed and watch the world go by?
สลับที่กัน
What a long night, week was dragging by. I deserve a morning for myself and I. Yeah. Proud of my work, I turned it around. I'm burning the fuse, I don't wanna burn out. Gotta stay mindful, right? Nobody's calling me, so what's the rush? Who's waiting? Who's waiting? Ask for
สำหรับคลิปนี้เด็กๆชอบมาก เด็กๆเขาบอกว่าสนุกมากเลย อยากมาอีก ก็ขอฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรา และเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในคลิปใหม่ๆของเรา สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ
Much. All.